เอาพี่น้องผม เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดปวกครับ นี่ครับผม
จารย์วูกินเอาไปแล้ว นี่อยู่
นี่พี่น้องผม
ข้างหลังเรา
สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม
มันบ่จากปาก ข้างหลังนี่จะผู้ใดเกี่ยมไว้
ข่อยนี่นะมันหัก
นี่เสหมองเขียวนี่
ครับพี่น้องผม สวัสดีบรรยากาศรอบยามหัวค่ำหัวแลงนะครับพี่น้อง หลังจากได้ยินเพิ่นซาครับพี่น้องผม เพิ่นซาว่าเห็ดปวกเกิดนะครับพี่น้อง ก็เลยพากันสิหาเก็บเห็ดปวกครับมื้อนี้ มากับพรานใหญ่นำทีม กับแม่บ้านจอมอน จอมอน อิหยัง โอ้ย เขาก็หอดดอนพี่น้องเอ้ย เจอแล้ว เห็ดไข่ครับ ที่แรกว่าสิบ่ถ่ายดิ สิถ่ายเอาแต่เห็ดปวก คันบ่พ้อเห็ดปวกบ่ถ่ายซั่นพี่น้อง เอ้า บ่ทันได้แนะนำโตแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ครับผม เอาอยู่ดอกนะครับพี่น้องผม แหกมัน ดอกแรก ดอกแรกพี่น้องผม เอา มัน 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 มันเห็ดปวกพุ้นเด้อ <laughs> ไปพี่น้อง ไปลุยกันครับผม เอาพี่น้องผม เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดปวกครับ อุ้ย นี่ เห็ดปวก พี่น้อง โอ้ย พี้ก็มีครับ นี่ครับผม
เอาได้เลย
โอ้ย เพราะว่าเกิดห่างเว้ย หมู่ห่างครับ
เหยียบหักเลย
นี่พี่น้องผมดอกหนึ่ง
อุ้ย พี่
เออ นี่ครับ โอ้ย ดอกงาม ดอกสวยๆ เอาครับนี่ โอ้ย ทางพุ้นเคลียร์ขาดสนั่นปั้นพื้นไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวยงามครับผม นี่เขาก็พ่นขึ้นมา นี่ฮอยเหยียบก็มี
ฮอยเขาเจอเหยียบ
ฮอยเจ้าเนาะฮะ นี่ นี่ครับผม โอ้ย โอ้ย
จิ้มเอาแม่ลูก
จิ้มนะหัวหน้า
จิ้มเอา
เดี๋ยวสิไปถ่ายให้ โอ้ ขาเลิกคักเถอะวะ ทางนี้ขายาวครับ เบิ่งอีกเด้อ จิ้มให้หัวหน้า เดี๋ยวสิถ่ายให้ จิ้มเอา
เอาดอกนี้ละกัน
เดี๋ยวข้อยสิจิ้มทางพี้ดอก
มาเบิ่งกะตากูเด้อ
โอ้ย ลืมถ่าย เอา
หาย
นี่ครับผม ฮึบ
ขาเหี่ยนเนาะ
สวยงาม
ผลทางกันอยู่
จานหมูกินเอาไปแล้ว มีอยู่
นี่พี่น้องผม
ข้างหลังเลย
สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม
มันบ่จากผัก ข้างหลังนี่จะผู้ใดเกี่ยมไว้
ข่อยนี่นะมันหัก
นี่เสหมองเขียวนี่
โอ้ ขาแบบยาว
มันคนนี่สิอาจารย์
โอ้ ดอกพัง
ขายาว
<laughs> ขาขาด
เดี๋ยวว่าลืมถ่ายแล้ว
เนี่ย
เทียนเป็นจังซั่น
ก็
อยู่ไส โอ้ย สองคนเลย
งัดไว้แล้วพร้อม
อยู่ไสล่ะ มองกูงัด
ขาบักยาวหนึ่งก็ยังบ่เห็นอยู่ นี่ครับพี่น้อง
ให้เจ้า โอ้ นั่นไข่หนึ่ง
บุ้ย หน่วยใหญ่ครับ นี่สอง
ไข่ตัวบ่เหยียบ
เดี๋ยวสังเกตครับพี่น้อง เอาแม่หัวหน้าเจ้า ว่ามันสิเป็นไข่เหลืองหรือไข่ขาวนะครับ เหลือง พี่น้อง เหลืองแท้แล้วแน่นอนว่า โอ้ย ชิง เหลืองงามครับพี่น้องผม สองไข่บักใหญ่เลย
นั่นไข่หนึ่ง
อย่าไปส่วนเลิกปานนั้น แจ๋ขึ้นมาจังซี่ นี่ นั่นน่ะ วันนี้ก็ปาดชึบ เอ้ย บ่มี
นี่เด้
อ่ะ โอ้ย หน่วยเนี่ยมันเตินส่วนเดียวอะ
เนี่ย ขีบไปเนี่ย
เอา
ไป เรื่องคนตำหมากโซ่หั่นเฮ็ดเอง
เห็ดละโงกเหลือง
สองดอก
หวานมัน อันนั้นเฮ็ดหยัง
ไปสามสี่ถึงจะงูสีในอุ้ม
ฮะ
นี่
โอ้ สวยงามครับ นั่งลงเก็บงามๆ ติ ท่านอยากผู้งาม
เตรียมแมวเตรียมขาที่
ให้ไหวก่อนอยู่
กุลสตรี
ไม่ใช่กุลสตรี ไม่ใช่ว่า
คุณพี่น้องผม
มันเกิดแต่ฝั่งนั้นดีกว่า
เข้าแต่ความเจ้าคุณสามดอกคุณเจ้า
โอ้ มีสามเลย คือแน่นอนแท้วะ
มันละบักแค่บ้าง
เฮ็ดหยังวะ โอ้ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกหยังก่อหัวหน้า เห็ดปวกขี้เขี้ยว
ค่อย บ่ค่อยสู้
บ่ ค่อยสู้ยามใดเจ้าสิตาวมา ฮะ
คือขายหยัง
เห็ดปวกครับ คือกัน เห็ดปวกค่อยสู้ครับผม ครับพี่น้องผมเรียบร้อย ผลการผลงานนะครับ พี่น้องได้เห็ดปวกมา โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้องผมเบิ่ง เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ ขาหักก็ โอ้ย เหี่ยก็มี กำลังตุ่มๆ ครับพี่น้องผม ได้กำหนึ่ง เอา ได้มากำหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เห็ดปวก นอกนั้นเป็นเห็ดไข่นะครับพี่น้องผม เอาถือว่าพอได้ป่นอยู่นะครับ แล้วแลง แล้วแลงหารอบแลงก็ได้นะครับพี่น้องผม เอาเบิ่งของหัวหน้าใหญ่เพิ่น ไสหัวหน้าของเจ้า ป๊าด ยังบ่ทันมาเลยเพิ่น เบิ่งของนางงามสักวานครับพี่น้องผม ใส่ เห็นตาผ้ามาบ่ โอ้ สวยงาม เห็ดปวกเพิ่นลีอยู่ตาราง สวยงามครับผม โอ้ เจ้าแปลมันมาเฮ็ดหยัง มันก็เฒ่าแล้วเนาะ คันปานนั้น ถิ่มโลด เบบ <laughs> เห็ดไข่กับเห็ดปวกกับปล่อยสปอ ป๊าด
บ่เอาเนาะ
นี่ ปิ๊ก <laughs> เจ้าเห็ดไข่ก็กิมเลย โอ้
เห็ดปวก
เอา แล้วแลง แล้วแลงครับ เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดไข่
บ่เกินสาม
เอา ไปหากินข้าวแลงครับพี่น้องผม พอได้ป่นอยู่นะครับ เอา เว้าแล้วก็เมือครับพี่น้องผม ไปทางพี้หัวหน้า มื้อแลงยังว่ากันใหม่นะครับพี่น้องผม หลังกินแลงแล้วหาดูนะครับพี่น้อง คันบ่ดูก็สิบ่เลาะดอก เอา จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้องผม อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย โชคดี โชคหมานกันสู่คู่สู่คน สวัสดีครับผม แก้วอยู่ เห็นว่าก็ได้เด็ดแจ่ว ว่ามันแก้ว